8 วิธีลดปัญหามลพิษของอากาศ ถ้าถามกันแบบนี้เราคงนึกไปถึงนวัตกรรมมากมายที่ช่วยลดโลกร้อนทำอากาศให้เย็นลง นึกถึงเครื่องย่อยสลายขยะที่เป็นปัญหา หรือเครื่องผลิตออกซิเจน อุปกรณ์สร้างน้ำสะอาด และหลาย ๆ อย่างที่อาจลืมไปว่าที่จริงมีวิธีง่ายกว่านั้น 1. ลดกินเนื้อสนับสนุนพืชออร์แกนิก มีการคาดการณ์ว่าการปศุสัตว์ได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกแก่โลกสูงถึง 14.5 ไปจนถึง 18%เลย และอาจจะมากไปถึง 51%นี่คือเหตุผลที่การกินเนื้อสัตว์มากทำให้อากาศแย่ลง เพราะใช้พลังงานในการสร้างอาหารแต่สัตว์จำนวนมาก หากลดการกินเนื้อเปลี่ยนไปเป็นการกินผักแทน จะช่วยลดการสูญเสียป่า ทางที่ดีเลือกกินผักออร์แกนิกเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีด้วย 2. ประหยัดพลังงานมากขึ้น มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง 73%จากภาคพลังงาน เช่น การผลิตไฟฟ้า ยิ่งใช้ไฟฟ้ามากเท่าไหร่ ยิ่งสนับสนุนการทำลายอากาศมากขึ้น แก้ไขได้ด้วยการประหยัดพลังงานจากสิ่งเล็กๆ เช่น เปลี่ยนหลอดไฟขนาดพอเหมาะ หรือหลอดประหยัดไฟ ถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ และทีวีที่ไม่ใช้งาน 3. ใช้พลังงานทางเลือกหมุนเวียน พลังงานสะอาดที่ใช้ได้ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม ช่วยให้อากาศดี ไม่ทำลายอากาศ 4. นำขยะมาใช้ใหม่ ขยะที่ทับถมกันมาก จะปล่อยก๊าซมีเทนจำนวนมาก ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกทำให้อากาศเสีย ลดขยะด้วยการทำของใช้ที่ใช้ได้มาใช้ใหม่ หรือเลือกสินค้าที่ไม่ต้องมีหีบห่อมากมายนักจะดีกว่า 5. เดินทางแบบไม่ใช้พลังงานเชื้อเพลิง การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ การเดินและปั่นจักรยาน เป็นคำตอบที่ดีมากสำหรับประหยัดพลังงานเชื้อเพลิง ช่วยลดการใช้พลังงาน และลดมลพิษในอากาศได้ดีมาก 6. อยู่กับอากาศธรรมชาติ หากไม่ร้อนเกินไป หรือไม่หนาวจัดเกินไป การอยู่ภายใต้อากาศตามฤดูกาลก็ช่วยลดปัญหามลพิษ และอากาศเป็นพิษได้ การใช้แอร์หรือเครื่องปรับอากาศมากไปทำให้อากาศโดยรวมร้อนขึ้น ปรับเปลี่ยนการใช้เฉพาะเมื่อจำเป็น หรือจัดบ้านให้เย็น ปลูกต้นไม้มากขึ้นก็ช่วยได้ 7. มีส่วนร่วมในการสร้างเมืองคุณภาพ นับวันเมืองมีการกระจุกตัวมากขึ้น ประชากรมากขึ้น มีการใช้พลังงานทุกด้านมากขึ้น หันมาช่วยกันปรับปรุงโครงสร้างพัฒนาเมือง การใช้การขนส่งที่ผลิตก๊าซคาร์บอนต่ำ กระตุ้นเตือนกันและกัน เพื่อให้เมืองรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น 8. จัดทำออฟฟิศสีเขียว ตรวจสอบว่าออฟฟิศใช้อุปกรณ์ที่มีส่วนปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือไม่ หันมาใช้การก่อสร้างอาคารที่ใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์ หรือใช้ฟิล์มดักความร้อนเพื่อประหยัดพลังงาน 8 วิธีง่ายๆเหล่านี้ หากร่วมมือกัน รับรองว่าจะช่วยชะลอการสูญเสียสภาพอากาศดีๆ และยังฟื้นคืนสิ่งแวดล้อมที่ดีแก่พวกเราได้ด้วยครับ